ข้าวเที่ยงวันนี้
สวัสดีค่ะ มารีวิวขนมปังปิ้งเกล็ดเตี๋ยวค่ะ อร่อยมากไปชิมกันนะคะ อร่อยไปลองนะคะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวอย่างไรให้อร่อยมาก แต่จะอร่อยมากขึ้น เพราะได้กินกับเธอคำนี้ไม่เกินจริง พี่หลิงกำลังนั่งรีวิวการกินก๋วยเตี๋ยวอย่างอร่อยอร่อยทั้งเส้นทั้งเครื่องนี้จัดว่าของดีแฟนคลับอย่างเราๆต้องรีบไปตามมาค่ะ พี่หลิงกำลังกินอยู่ดีๆสักพักก็มีแมวเหมียวอุ้ยน้องออมโผล่มาขอเข้ากล้องด้วย พร้อมกับโชว์ขนมปังในมือที่ตัวเองกำลังกินอยู่ให้แฟนคลับได้รับรู้ว่ามันอร่อยมากอะ ถ้าใครมองผ่านๆก็คงคิดว่าน้องออมคงอยากมาบอกแฟนคลับให้รู้ว่านอกจากก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยแล้วร้านเขายังมีขนมปังปิ้งที่อร่อยสุดๆการันตีโดยน้องออมอีกด้วย มันก็ดูจะเป็นคลิปธรรมดาทั่วๆไปไหมอะ แต่ถ้าใครเป็นสาววายจะบอกว่ามันไม่ธรรมดาค่ะ มันไม่ธรรมดาตรงไหนสาววายตอบเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาในจังหวะที่ก่อนน้องออมจะโผล่เข้ามามันมีเสียงพูดเสียงเรียกพี่หลิงแล้วพี่หลิงขานรับประมาณว่าอนุญาตให้เข้ามาได้ แต่เสียงเรียกมันไม่ได้เรียกชื่อพี่หลิงหูสาววายได้ยินเสียงน้องออมเรียกว่าที่รักอุ๊ยใช่ไหมใช่สิมันต้องใช่แน่ๆ
สวัสดีค่ะ มารีวิวขนมปังปิ้งเกล็ดเตี๋ยวค่ะ อร่อยมากไปชิมกันนะคะ อร่อยไปลองนะคะ
น้องออมพูดว่าที่รักแล้วพี่หลิงขานรับด้วยว่าอืม แล้วน้องออมพูดต่อไปว่าสวัสดีค่ะมารีวิวขนมปังปิ้งจากเกตเตี๋ยวค่ะอร่อยมาก สาววายวนฟังซ้ำหลายๆรอบแล้วก็ยังได้ยินเป็นคำเดิมคือคำว่าที่รักหูสาววายไม่ได้ฝาดได้ยินไม่ผิดแน่นอน แต่ว่าคนพูดคนเรียกทำเอาสาววายกรี๊ดสลบไปแล้ว คนถูกเรียกขานรับแบบชิลๆปกติมากไม่มีเคอะเขินกันเลยอะ เรียกกันที่รักบ่อยเรียกที่รักเป็นปกติหรอคะถึงดูชินกันมากเลย มิน่าล่ะพี่หลิงถึงได้เปลี่ยนเสียงเร่งเสียงให้มันไม่ปกติให้มันฟังยากขึ้น ถึงจะเปลี่ยนอย่างไรสาววายก็ฟังออกค่ะ จะมาเปลี่ยนปิดบังสาววายทำไมเปิดเปิดไปเลยค่ะเขาจะได้ไม่แซว555